สวัสดีครับพบกับช่องสีชมพูกับแอดมินสีชมพูนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับขอบคุณที่คอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้แล้วก็เข้ามารับชมในช่องบ่อยๆนะครับในหลายท่านที่แบบคอยกดไลค์ตลอดอะไรอย่างเงี้ยแล้วคอมเมนต์ตลอดนะครับผมอ่ะเรามาดูกันนะครับก็เหมือนเดิมนะครับโพสต์น่าสนใจมันก็จะมาลงให้นะครับผมอ่ะ อ๋อหนึ่งอันนะครับที่อืมก่อนหน้านี้มันจะลงลงประจำก็คือแอดสวนแตงนะสวนแตงเนี่ยเปลี่ยนโปรไฟล์บ่อยเหมือนกันนะเหมือนกันอ่ะ มาดูงวดก่อนนะผลงานงวดก่อนนะครับสองตัวถือว่าเข้าเนาะหนึ่งหกกับหนึ่งเจ็ดถือว่าเข้านะครับผมในงวดก่อนหนึ่งกรกฎาคมหกห้านะครับอาจจะไม่ได้เอาลงในงวดก่อนแต่ว่ามีคิดว่าอืม อ่าถือว่าเริ่มกลับมาละอ่างวดวันที่สิบหกกรกฎาคมหกห้าให้อะไรบ้างมาดูนะครับผมเน้นแปด สอง เจ็ดนะครับสอง เจ็ดก็เป็นตัวดังอยู่แล้วแปด สอง เจ็ดก็เลขสวยเหมือนกันนะหรือว่าสวยเหมือนกันนะครับมีอ่าสาม สองตัวนะครับเจ็ด ศูนย์ เจ็ด สอง เจ็ด ห้านะครับสอง แปด สาม แปด แปด เก้าแล้วก็หนึ่ง ศูนย์นะครับสำหรับใคร ที่ติดตามของแอดสวนแตงนะสามารถเลือกได้นะครับผม เดี๋ยวก็คือภาพรวมของแอดสวนแตงนะครับผมอ่า นอกจากแอดสวนแตงอ่าคลิปนี้เดี๋ยวดูแอดสวนแตงก่อนละกันนะครับแต่ว่า เอ่อแอดมินคิดว่าเราน่าจะมาย้ำโพยประจำของเราด้วยนะครับโพยประจำของเราด้วยนะครับว่าโพยประจำของเรานะครับที่ยังคงเน้นอยู่นะครับเพื่อไม่ให้ลืมนะครับไม่ให้ลืมนะครับดูคลิปให้ลืมเพื่อไม่ให้มันตกลงไปนะครับผมอ่ะ จัดอันดับโพยแม่นที่สุดในโลกนะครับกุยซอกกาวนะครับอันดับหนึ่งนะครับอ่าเลขตามนี้เลยนะครับโดยพระล้านอ่าอันนี้คือมีเจ็ดสองนะก็ชนกับแอคส่วนแตงด้วยแอคส่วนแตงก็มีเน้นที่แปดเจ็ดสองเนาะอ่านี่ก็เป็นในทางเดียวกันก็คือมีเจ็ดสองสองเจ็ดนะครับผมอ่าในทางเดียวกันนะครับส่วนใหญ่ก็จะมีเจ็ดสองสองเจ็ดอยู่ด้วยนะครับในอันดับหนึ่ง สอง สามจะมีเจ็ดสองสองเจ็ดอยู่ด้วยทั้งนั้นเลยนะครับนี่สองสองเจ็ดเนี่ยอยู่ด้วยนะครับจะเป็นปฏิทินจีนที่เป็นอีกทางหนึ่งนะครับผมอ่ะ นี่ก็คือภาพรวมนะครับที่เราจะลืมไปได้เลยนะครับอันดับหนึ่งกุยซอกเก้าอันดับสองดุยพลันอันดับสามประเสริฐจันทพันธ์แล้วก็มาแรงก็คือปฏิทินจีนนะครับที่กำลังมาแรงแล้วเป็นกระแสอยู่พอสมควรนะ ก็ดูนะครับ ถ้าจากที่เห็นนะครับตัวที่ชนก็น่าจะเป็นสองเจ็ดเจ็ดสองนะสองเจ็ดเจ็ดสองนะครับของแอสส่วนแต่นะครับเมื่อเทียบกับโพยหลักของเรานี่ก็สามารถเลือกชมกันได้เลยสำหรับใครที่ชอบตัวไหนเลือกกันได้เลยนะครับอาจจะมันอาจจะเข้าของแอสส่วนแตงก็ได้นะครับแปดสองเจ็ดเลยอะไรเงี้ยน่าสนใจนะโอเค ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนะครับแอดมินก็จะเลือกแต่โพยที่มินคิดว่าเตะตาแล้วก็ชอบมามาลงให้นะครับผมอ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม